ดียังไงฮะหลวงตาเราหล่อหลวงปู่เยอะๆแล้วเอาหลวงปู่ไปไว้ที่ต่างๆไงฮะ
โอ้เรากระจาย หลัก
หลัก
กระจายสัญญาณ หลวงปู่เป็นสัญญาณ เข้าใจไหม เป็นรูปให้เรียกว่ารูป พอรูปไปพอเราสวดมันก็เป็นนามธรรม มันก็ไปตามรูป ที่เรียกรูปกับนาม คนเข้าใจรูปนามจริงๆคน ไม่เกิดกับไว ปัจเจกก็ไว เป็นพุทธะก็ไว มารูปนามเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีรูปกับนามนั่นแหละ กายกระจายกันแหละ
รูปนามคือกายกับใจฮะ รูปนามนี่เราสามารถศึกษาไปได้ลึกแค่ไหนครับหลวงตา
โอ้
หรือถ้าอยากฝึกหรือเรียนรู้เอาเฉพาะเรื่องรูปนามเนี่ย
จบอะ จบอะจบอะ
ครับ
คืออยากไม่เกิดก็จบอะ ปัจเจกก็จบปัจเจกอะ พุทธะก็จบพุทธะ
อ๋อเพราะมันก็เป็นนามธรรมของพุทธะแล้วก็นามธรรมของพระปัจเจก
นามธรรมและรูปธรรม มีอยู่แค่นี้แหละ ท่านบอกต้องเข้าใจเรื่องรูปกับนาม ยังคิดออกเองบารมีก็จะเร็ว
ครับ
ทำไมเราจึงสร้างหลวงปู่ ทำไมเราสร้างจักรพรรดิ พอเราสร้างหลวงปู่วันนี้พอเสร็จแล้วไปตั้งตามรูป เราสวดที่นี่ใช่ไหมล่ะหรือสาขาทั่วไป ไปที่นั่นไหม
ไป
ไปให้ใคร วิญญาณส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็ไปคนที่ศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์หมายถึงพุทธศาสตร์พุทธ บางคนก็จะ ศึกษาเรื่อง สายใหญ่ ขึ้นเนี่ย ตามเวลาที่เราสวดเนี่ย เขาจะไปศึกษา ช่วงนั้นน่ะ ช่วงเราสวดอ่ะ มันก็ต้องเข้าไปที่รูป ใช่ไหมล่ะ มันมีรูป มันก็ต้องมีนามนามคือเราเนี่ยเป็นตัวทำให้มีนามมาทำ
ครับ อย่างล่าสุดที่พม่าครับหลวงตาที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วอย่างวัดวาอารามหรือพระพุทธรูปที่เขาถล่มไปแล้วรูปมันไม่เป็นรูปสมบูรณ์เหมือนเดิมไงและนามธรรมที่อยู่ในนั้นนะมันจะสมบูรณ์เหมือนเดิมไหมอ่ะ
ก็ ไม่ฮะ ถ้ามันยิ่งเป็นผงเป็นน้ำมันก็ไม่มี
โอ้
แต่มันมี นามธรรมเป็น รูปเป็นนามธรรมที่เห็นแต่รูปมองไม่เห็น
คือพลังงานเก่าคงอยู่ไว้ตรงนั้นที่เป็นรูปเดิม
อยู่เลย ซ้อนๆกันอยู่ซ้อนๆกันอยู่
แต่นามมันหายไปแต่รูปหายไป
ตรงนั้น อดีตเคยเป็นอะไรก็เป็นซ้อนเป็นซ้อน
ครับ
เขาเรียกว่านามธรรมแต่รูปมันหายไปแล้ว
อ๋อ ครับ
ตามวาระ ตามวาระ คือตามระยะเวลา
ครับ
การหมุนเวียน การหมุนเวียนของโลกเจริญแล้วเสื่อมประมาณนั้นแหละ
คล้ายๆกับเหมือนที่เราไปสวดมนต์ตาม วัดเก่าๆเช่นสุโขทัยที่เราเห็นพระพุทธรูปที่เขาแบบชำรุดผุพังแล้วนะคนที่ไปสวดด้วยกันก็จะเห็นว่าอ้าวพระองค์นี้ตอนสมบูรณ์เนี่ยเป็นสีอะไร
ใช่ ถูก
ลักษณะยังไง
ใช่
เนี่ย
แล้วเขามาเปลี่ยนสีใหม่
อ๋อ
บางองค์ก็ จากทอง เป็นสีอื่น
ครับ
เป็นสีเหลืองก็มี ประมาณนี้ รูปมาเหมือนเดิมแต่นามธรรมมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
โดยมนุษย์
โดยมนุษย์
ตัวเป็นตัวเปลี่ยน
ก็เหมือนเราตอนเด็กใช่ไหมฮะ เราตอนเด็กเราก็รูปเดิม
ใช่
แต่นามมันไม่เหมือนตอนที่มันโตหรือปัจจุบันนี้ไง
ใช่ แต่มันก็ยังมีอยู่ แล้วรูปเด็กๆก็ยังเห็นอยู่
เหมือนเรากลับไปดูรูปเราตอนเด็ก
แต่มันเป็นนามธรรม คือมันเปลี่ยนไปแล้วไง
ครับ
แต่มันยังอยู่ พลังงานไม่สูญหายไปจากโลก
ครับ
พลังงานเนี่ย มันยังมีอยู่
เพราะฉะนั้นการที่เรามองรูปหลวงปู่ก็เท่ากับเรามองเข้าไปในนามธรรมของหลวงปู่
ถูก เรามองรูปหลวงปู่ก็เอามาเป็นประโยชน์ เพราะท่านมีรูปกับนามไอ้ท่านมีนามธรรมท่านมีบารมีเยอะท่านมีโลกธรรม
ครับ
เราอยากเรียนโลกก็เรียนกับท่านไง
ครับ
ถ้าอยากเรียนธรรมก็เรียนกับท่าน เรียนกับท่านท่านไม่ให้อ่านหนังสือท่านไม่เรียนด้วย
ครับ หลวงตาเคยบอกรูปหลวงปู่เนี่ยเรียนได้ทุกอย่าง
ถูก
อ๋อ
เหลืออย่างเดียวยังไม่ได้เป็นพุทธะงั้น เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรจะไปเรียนให้มันเสียสมอง เรียนพุทธศาสตร์คือสมองโล่งเรียนโลกคือสมองต้องจำจากตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเอามาประโยชน์ในการดำรงชีวิต
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเรียนธรรมหัวโล่งๆรู้หมดละ
โอ้ เรียนยากไหมครับหลวงตาเรียนกับรูปหลวงปู่นะฮะ
ไม่ยากหรอกทั้งที่ท่านบ่อยๆอยากเรียนวิชาอะไรมีหมดแล้ว
ครับ วิชาอะไรน่าเรียนบ้างฮะ
พุทธศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่ควบคุมศาสตร์ทั้งหมดนะ
ครับ
วิชา ทุกอย่างนะน่าเรียนหมดแล้ว
วิชาในพุทธศาสตร์
ถ้าจะต้องเอาไปเป็นประโยชน์ในอนาคตนะ
ครับ
มันอยู่ที่พุทธศาสตร์นี่นะ
วิชาของหลวงปู่มีอะไรบ้างฮะ
คือพุทธศาสตร์ วิชาพุทธศาสตร์นะทุก
ไม่มีแยกย่อยออกมานะ
ไม่มี แยกย่อยก็คือพระอรหันต์
อ๋อ
หรือไม่เกิด หรือไม่ปัจเจกภูมิ
อ๋อแยกตามสาย
ใช่
ครับ
มีอยู่แค่นี้ศาสนาพุทธก็มีอยู่แค่นี้
ครับ
มีหน่อพุทธภูมิปัจเจกภูมิและหัตถภูมิ
อ่ะแล้วพุทธภูมิที่มีสามสายนะฮะเรียนเหมือนกันไหมฮะ
อันนั้น เหมือนกัน ความรู้เหมือนกันแต่มนุษย์อายุไม่เท่ากัน เพราะ องค์ปัจจุบันเนี่ย ปัญญาเป็นหลักใช้เร็ว
ครับ
สร้างเร็ว
สร้างเร็ว
มนุษย์ตามไม่ทันปัญญาทันไหม
เพราะปัญญานำ
ไม่ทัน
อืม
มันต้องใช้ปัญญาอย่างหนักใช่ไหมล่ะแต่องค์ปัจจุบันนะสัทธาธิกะ
ครับ
มนุษย์ก็ 30,000 ปี
องค์กรสัทธาธิกะ
พระเจ้าออกไป2 ใน
ครับ
3คือท่านทำท่าน ทันท่านนะ2 ใน 3มนุษย์
อ๋อ
มนุษย์ยุคนี้ทันท่าน1 ใน 3 แต่ยุคพระศรีมันเยอะ
ปัญญา เก็บไปได้เยอะสุด
มัน 60-70 อสงไขย
อืม
มันก็เลยเยอะ คือท่าน สร้างคือเกิดแล้วท่านสร้างบารมีใช่ไหมล่ะ
ครับ
เกิดทำตาย เกิดทำตาย
ครับ
เกิดทำตายท่านไม่ได้มาเสวยบุญเหมือนที่เราเห็นนะ
อืม
ท่านเกิดมาต้อง ทำไงให้มนุษย์ยุคท่านเกิดนะ เป็นผู้ที่ทุกข์น้อยอ่ะ
ไม่มีทุกข์เลยในยุคนั้น
ทุกข์น้อยๆอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ท่านจะปรับโลกมนุษย์ <coughs> ที่ท่านสร้างไว้เยอะนะ
ครับ
เพราะเวลาท่านรวมมันก็เยอะ
อืม
ทีนี้รวมเยอะ มนุษย์ก็ต้องสบาย
เกิดมาสบาย
ใช่ไหมล่ะ
ครับ แล้วอย่างเราได้ยินอย่างชื่อพระศรีอริยเมตไตรเราได้ยิน มานานมากแล้วก็ได้ยินหลายรูปลักษณ์ได้ยินหลายประเทศได้ยิน ไปทั่วเลยฮะ
เหมือนกันนะเพราะมันโลกเดียวกัน
อืม
จริงๆศาสนาอื่นมันก็แตกมาจากพุทธนั่นแหละ
ครับ
ถ้าเราย้อนไปใน อดีตพุทธมัน 2,000 กว่าปีอ่ะ มันเกิดก่อนนะตุ พุทธกับพราหมณ์มันอยู่ด้วยกัน
ครับ
คำว่าพราหมณ์เนี่ยคือพรหม เขาจะเป็นนักบวช นักเป็นฤาษีอ่ะใช่ไหม
ครับ
มันก็จะรู้ทุกอย่างอ่ะ ทีนี้รู้ทุกอย่างเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นพรหมมาก่อน องค์แรกใช่ไหม
ครับ
ท่านก็พิจารณาค่อยๆพิจารณาการเวียนว่ายตายเกิดพรหมเป็นชั้นที่ละเอียดไง
อืม
ท่านก็กรรมผิดกรรมถูกว่าเอ๊ะมันมีเกิดมันก็ต้อง ไม่เกิดก็ต้องไม่มีสิใช่ไหมล่ะ
อ่าครับ
มันก็เลย ใช้
ปัญญา
ศีลสมาธิและปัญญาอย่างหนักแหละ
อืม
ท่านได้สร้างบารมียาวกว่าองค์อื่นนะ
เพราะเป็นองค์ปฐม
ถูก ทีนี้องค์ปัจจุบันอย่างเราเนี่ยตามรอยอย่างเดียวเลย ตัวจะตามรอยใครอ่ะ
ตามรอยโพธิญาณเนี่ยนะ
ตามรอยพระอรหันต์
ฮะ
หรือตามรอยพระปัจเจก
ครับ
หรือตามรอย 4-5 รอยอ่ะ
จะแยกออกไปอีก
ใช่
ครับ
เอารอยแบบสบายๆเนี่ยอารมณ์สบายตัดภพชาติ
ไม่มี option อะไรมาก
เนี่ย ไม่มี
ครับ
เขาเรียกว่าวิปัสสโก แต่ถ้าอยากมีฤทธิ์ นึกไปไหนก็เห็นที่สิ่งที่เรานึกอะ พอเรานึกไปบ้านเราก็จะเห็นบ้านเราตอนนี้ทำอะไร นี่คือเรียกว่ามโนมยิทธิ คือมีฤทธิ์ทางใจ ที่เราฝึกอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
นะอีกพวกหนึ่ง ไปเลย ดีแต่นึกถึงก็ไปเลย อีกพวกหนึ่งรู้ทุกอย่าง สุดท้าย นั่นคือพระอรหันต์ ไม่เหมือนกันนะทุก ถ้าทุกไปฟังพระอรหันต์หรือผู้ที่พ้นทุกข์เนี่ยเวลาท่านเทศเนี่ยท่านจะเทศย้ำๆที่ท่านได้
คือเรื่องนี้ท่านเรียนศึกษามา
ถูก อย่างอื่นท่านเทศไม่ได้ เพราะท่านไม่ได้เรียน แต่ถ้าองค์ไหนเป็นโพธิสัตว์เก่า
ครับ
แล้วมาลาเนี่ย ท่านจะสอนได้ทุกขึ้น
เพราะท่านเรียนมาครบครับ
ใช่อย่างหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านจะเรียนท่านจะสอนได้ทุกขึ้น เพราะหลวงปู่มั่นท่านกว่าท่านจะลาท่านเกือบจะเต็มแล้วอ่ะหรือไม่ก็เกือบอะลองคิดดูดิ ท่านก็เลยสอนได้ ทุกจริต ท่านตู้อยากเท่ตู้ก็จะปรารถนาใหญ่ไว้ก่อน
ครับ
อ้าวหลวงพ่อท่านบอกเองก็ต้องปรารถนาใหญ่ไว้ก่อนนะถ้าเองไม่อยากไปเองก็ลา
ลาก็ลาง่าย
ถูก ทีนี้เองปรารถนาใหญ่เนี่ยความคิดเองต้องใหญ่
ครับ
เองทำธุรกิจใหญ่เองไปคิดเล็กๆมันไม่ได้ คิดเล็กคิดย่อยคิดจะรับจับแจ๊บเองมันคิดไม่ออก
หยุมหยิมไม่คิด
เองคิดก็คิดใหญ่ไปเลยคิดใหญ่แล้วยาว
คิดใหญ่คิดกว้างคิดไกล
นี่ไม่ใช่ของใคร มันต้องรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็มองอดีตไง อดีตที่ผ่านมาเนี่ย ปัจจุบันเรามาฝึกเนี่ย เราจะไปไหนล่ะ
ไปไหน
เองหลวงพ่อท่านถามเองจะไปไหนอ่ะ เองตายแล้วจะไปไหน
มีทางไหนให้เราไป
ถ้าเองไม่ฝึกแล้วเองจะรู้นะเองตายแล้วจะไปไหน เองกำหนดไม่ได้
เราก็เลยกลัวตาย
ถูก ถ้าเองฝึกรู้นะเองจะกลัวไม่ตายจะบอกมันก็ไม่กลัวเองนั่นแหละ
หลวงตามา ศรัทธาหนึ่งเดียว